เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัย ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับ สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เจอกันในช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้เนี่ย ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับความผิดพลาดครับ ในคลิปช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ รายการ Football Bloody Hell ผมเนี่ยก็ดันไปอธิบายนะฮะสดิบดีว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะ สอง เกมติดต่อกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วก็ไล่ข้อมูลย้อนไปครั้งสุดท้ายคือตอนชนะ วิตอเรียพาวเซนต่อด้วยชนะเอเวอร์ตันนะครับในช่วง สาม เกมแรกของรูเบน อโมริมนี่แหละ นะฮะแต่ว่าเอาจริงๆนะครับพอไล่เรียงไปแล้วเนี่ยไอ้สามเกมล่าสุดเนี่ยเราชนะรวด ผมเนี่ยดันไปลืมเกมที่เจอกลาสโกว์เรนเจอร์เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว คือไปนับแค่เกมเจอฟูลแลมกับเกมเมื่อคืน นะครับแฟนช่องหลายท่านก็ทักท้วงเข้ามาบอกเออแนทเราชนะสามเกมติดแล้วนะเออใช่ และเป็นการชนะสามเกมติดนะครับครั้งแรกในฤดูกาลนี้ด้วยในทุกรายการนะครับส่วนในลีกเนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถชนะใครสองเกมติดต่อกันได้เลยฉะนั้น เกมเจอคริสตัลพาเลซสำคัญมากนะครับมันจะมีสองสถิติที่เกิดขึ้นถ้าชนะพาเลซได้อย่างแรกคือนี่คือการจะชนะสี่เกมติดต่อกันในทุกรายการครั้งแรกในฤดูกาลนี้และสองแมนยูไนเต็ดกำลังจะชนะสองเกมติด ครั้งแรกในลีกฤดูกาลนี้ถ้าสมมติชนะพาเลซได้แต่คุณก็รู้ว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นี่มันแทบจะไม่ง่ายสักเกมเลยนะครับเอาล่ะนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ทักท้วงข้อมูลเข้ามาด้วยนะครับถ้าสมมติว่าผมนำเสนอในรายการใดก็ตามหรือว่าในไลฟ์มีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาด นะครับก็ยินดีให้ทุกท่านทักท้วงเข้ามาแก้ไขนะครับขอบคุณทุกท่านที่ละเอียดแล้วก็ช่วยกันทำให้ข้อมูลของ community เราออกมาดีที่สุดนะฮะ เอาละครับไปว่ากันที่เรื่องราวจะคุยกันวันนี้นะฮะเอาจริงๆผมเตรียมไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่า เอ่อเกร็ดที่จะหยิบจับมานะครับจากเกมที่ชนะเอ่อ เอฟ ซี เอส บี นะครับหรือว่าซิลบูคาเรสไป สองศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย คืออยากคุยหลายเรื่องเลยนะครับเพราะว่าการจัดทีมของรูเบน อโมริมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นหลายจุดหลายสิ่งมาก นะครับเราได้เห็นนูแซมาสราอุยกับการกลับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาซึ่งผมชอบนะการใช้มาสอุยเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาเนี่ยมาสอุยสามารถเติมขึ้นมาเล่นเกมรุกได้ นะครับโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้แรงใช้พลังเยอะในการวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมเขาจะล้าเอา นะครับอยู่ตรงเนี้ยโฟกัสกับเกมรับได้เต็มที่นะครับแล้วก็จังหวะที่ต้องเติมมาช่วยเกมรุกก็เติมขึ้นไป นะครับเราได้เห็นบทบาทของบรูโน่ เฟอร์นันเดสในตำแหน่งกลางตัวต่ำ เป็นจอมทัพเป็นตัวบัญชาการเกมฮะ ในเมื่อมิดฟิลด์คู่ข้างๆเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งอย่างโทบี้คอลเลเยอร์ละนะครับก็เป็นลูกหาบคอยจัดการเรื่องเกมรับไปบรูโน่ก็จะทำหน้าที่นะครับควบคุมทิศทางการบุกนะครับจากกลางสนามขึ้นมานะครับเราได้เห็นนะครับการใช้ อามัดเดียโลนะครับครึ่งหลังเนี่ย ลงมาเป็นตัวสำรองเพราะมาเลเซียเล่นครึ่งแรกครึ่งเดียว นะครับในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็โอเคโดนถอดไปนะครับอามัดลงมาแทนโยกดาโลไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับและอามัดก็พาบอลนะครับขึ้นมาจากแดนตัวเองเป็นคนเคลื่อนบอลด้านข้างนะครับฉะนั้นในช่วงครึ่งเวลาหลังที่เราเห็นอามัดลงมาเนี่ยนะครับเกมด้านข้างโดยเฉพาะฝั่งขวาแมนยูไนเต็ดมันจะดู มีน้ำมีนวลมีชีวิตชีวาบอลสามารถเคลื่อนขึ้นมาได้นะครับเราได้เห็นอเลคานโดร กานาโชนะครับกับบทบาท คือตามตำแหน่งมันคือกลางรุกซ้ายที่อยู่ด้านในถูกไหมครับแต่เอาจริงๆอ่ะพอกานาโชลงมาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนแท็กติก เล็กน้อยครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยโทบี้คาร์เยอร์ถูกถอดออก นะครับขยับเอเดเซนมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วกานาโช ตามตำแหน่งจะต้องมาอยู่ตรงนี้กับคอบบี้เมนูถูกไหมฮะอ่าหน้าเป้าเป็นฮอยลุนอยู่นะเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการเล่นของกานาโชมันก็เหมือนเกมเจอฟูลแลมครับเขาจะไปอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายสุดเวลาได้บอลเวลาทีมกลับมาเป็นฝ่ายได้บุกนะครับแล้วก็จะหุบดาโลเข้ามาเล่น half space ด้านในตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำให้กานาโชเนี่ยยืนชิดเส้นได้นะครับตามที่เขาถนัดที่สุดเออนะครับก็จะได้เห็นมุมมองหลายจุดแล้วก็ กานาโชเนี่ยพอ เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายโอเคนั่นคือสิ่งที่เขาถนัดสองจาก บทบาทที่เขาได้รับนะครับ แล้วก็ความมั่นใจสิ่งที่เขาได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติต่างๆหลังจากที่รูเบน อโมริมเข้ามาทำทีมแล้วเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าเห็นนะว่าทัศนคติของเจ้าตัวดีขึ้นเริ่มเล่นเป็นทีมมากขึ้นเริ่มจ่ายบอลมากขึ้นเริ่มเล่นฝืนเริ่มเล่นคนเดียวน้อยลง นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ทุกอย่างดูลงตัว ผมไม่ลืมพูดสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเป็นเรื่องราวหลักของคลิปนี้นะครับก็คือการใช้งาน คอบบี้เมนูนั่นเอง นะครับเพราะว่าประเด็นของการใช้เมนูเป็นกลางรุกเนี่ย เอาตรงๆนะครับก็ถูกพูดถึงเยอะมากนะครับในเกมช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาอ่ะประวัติของคอบบี้เมนู ตั้งแต่อยู่ที่เยาวชนของแมนยูไนเต็ดมาเล่นเป็นตัวบนสุดก็เคยมาแล้วกลางรุกนะครับหรือแม้แต่กลางตัวต่ำ ก็เห็นเมนูเล่นมาทั้งหมดแต่เมื่อคืนกลายเป็นว่า พอไปเล่นเป็นกลางรุกเนี่ยโอ้โหเนียนตามากจริงๆอ่ะอโมริมค่อยๆลองใช้นะครับตั้งแต่ตอนที่เจอกับฟูลแลมในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ลิซานโดมาร์ติเนสยิงประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับก็ส่งเมนูลงมา ในช่วงท้ายแล้วก็เมนูคอยเก็บบอลนะครับ พักบอลในแดนบนทำให้ทีมเนี่ยรักษาสกอร์และเก็บสามคะแนนมาจากคราเวนคอตเทจได้แต่เกมนี้เนี่ย ได้รับบทบาทนะครับในการเล่นเกมรุกนะครับทั้งเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาสลับกันไปครึ่งแรกเนี่ยในบทบาทของเมนูนะครับก็จะมี ทาง ฮอยลุนนะครับเป็นหน้าเป้าอยู่ตรงนี้นะครับเอริเซนจะไปอยู่ฝั่งขวานะครับอ่ะคอริเยอร์เนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับมาลาเซียยังอยู่ตรงนี้อดาโลยังอยู่ขวาอยู่นะครับอันนี้คือครึ่งแรก เราก็จะเห็นองค์ประกอบนะครับรอบๆเนี่ยอ่ะก็จะมีมาลาเซีย นะครับมีบรูโน่มีคอริเยอร์มาช่วยนะครับมันก็จะมีเพื่อนร่วมเล่นด้วย นะครับแต่ทีเนี้ย คือถ้าดูจากภาพอะ มันดูจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าในมุมผมนะ สมมุติว่ามีส่วนเสริมอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ ทุกอย่างมันกลมกลืนขึ้นก็คือว่า คุณลองนึกภาพนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าวิงแบ็กฝั่งซ้ายเราอะเป็นเป็นวิงแบ็กจริงๆที่เป็นสายบุก นะครับผมว่าเขาน่าจะเล่นร่วมกับเมนูได้สนุกมากขึ้นเห็นไหมฮะ ในแผนของอโมริมอะบางทีกลางรุกซ้ายตามตำแหน่งที่ เมนูอยู่ตอนนี้ที่ที่วงกลมไว้เนี่ยนะครับคือไม่ได้จะยืนแค่ข้างในเดียวบางจังหวะก็จะถ่างไปเล่นข้างนอกด้วยแล้ว วิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะหุบเข้ามาข้างในอีกช่องหนึ่ง นะครับทีเนี้ย ผมแค่คิดเฉยๆนะ เพราะท้ายที่สุดเนี่ย ในบางเกมอ่ะเราก็ต้องการการโจมตีทางฝั่งซ้ายเหมือนกันซึ่งซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเมนูไม่ใช่ปีกใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยอ่ะตามหลักเลยระบบหลังสามเนี่ยวิงแบ็กจะต้องทำหน้าที่บุกทางฝั่งซ้ายนะครับมาลาเซียเนี่ยผมว่ากับการเป็นวิงแบ็กอะเขาอาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนั้นกำลังวังชาเรี่ยวแรง นะครับแล้วก็บทบาทในการเล่นเกมรุกเทคนิคในการเล่นเกมรุกกับมาลาเซียอาจจะยังไม่พอแต่สมมติว่ามีวิงแบ็กอีกสักคนนึงอะนะครับอาจจะเพิ่มเติมมาในช่วงซัมเมอร์หรือผมไม่รู้ว่าดอกูจะเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะช่วยยกระดับได้ถ้าถ้าสมมติว่า มันมี ตัววิงที่ สอดประสานเขาได้ถ้าเขาจะมายืนตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่า มันจะช่วยเติมเต็มเมนู กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบข้างเขาก็คือศูนย์หน้า ถ้าสมมติว่าศูนย์หน้าเนี่ยสามารถเล่นร่วมกับเมนูได้เพราะเมนูจะเป็นนักเตะสไตล์แบบ พลิกนะครับให้แล้วไปนะครับ ได้บอลเสร็จปุ๊บไปให้เพื่อนต่ออย่างเช่นช็อตนี้ครับ คือคือคือคุณดูภาพแล้วมันจะดูสนุกมากกับการเห็น ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ล้อมรอบอยู่ตลอดอย่างภาพเมื่อกี้เราไม่ได้เห็นลิชาใช่ไหมครับช็อตเนี้ยลิชาเติมขึ้นมานะครับเติมขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคมีคอริเยอร์อยู่มีบรูโน่อยู่นะครับมีฮอยลุนอยู่มี มาลาเซียอยู่ด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามันมีการ support กันอยู่ตลอดเวลา นะครับฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆเมนูเล่นตรงนี้ได้นะครับแต่ผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกไปมันอาจจะต้องมีตัวริมเส้นด้านซ้ายสักคนหนึ่งคอยรับผิดชอบเกมรุกด้านซ้ายอ่ะเต็มๆให้กับเขาหน่อยโดยที่ให้เมนูเป็นตัวเติม นะครับ แต่เมนูอ่ะ sense กับการเล่นตำแหน่งตรงนี้มันมีอยู่แล้วดูจังหวะนี้นะครับรับบอลยาวจากลิชา นะครับแล้วก็หลุดกับดักล้ำหน้าขึ้นไป นะครับจากนั้นก็มีโอกาสนะครับรู้สึกกระดกบอลนะครับหลบกองหลังของเซวัวคนหนึ่งแล้วก็ยิงแต่มันยิงไม่เต็มก็ไปเข้ามือประตูฝั่งตรงข้ามเขา นะครับนอกเหนือจากนั้นอ่ะเราเห็นอะไรจาก การเล่นกลางรุก นะครับของของทางคอบบี้เมนูในเกมนี้บ้างนะครับเราเห็น จังหวะของการที่เมนูเนี่ยนะฮะ สอดเข้ามาบริเวณแถวสองนะครับแล้วก็ยิงแบบนี้ฮะ จังหวะนี้เนี่ยฮอยลุนหลุดไปทางซ้ายแล้วนะครับแล้วก็ไหลกลับมาสุดท้ายเนี่ยเป็นคอบบี้นะครับเติมขึ้นมายิงที่แถวสองแล้วก็บอลเนี่ยมันข้ามคานออกไป คือช็อตนี้ถ้าเข้าก็สวยนะครับแต่ว่าโอเคแหละ <laughs> การยิงประตูมันก็มีพลาดกันได้แต่ต้องยอมรับว่าลูกนี้ยิงน่าผิดหวังนะครับแต่ว่าการต่อบอลนะครับและการหาจังหวะจบเนี่ยก็ถือว่าทำกันสวยนะครับทำกันสวยหรือแม้แต่ การขึ้นมายิงประตูที่สองช็อตนี้ครับลูกจ่ายของอเลคานโดรกานาโช นะครับเราจะเห็นว่าเขาเป็นเมนูเติมขึ้นมาที่บริเวณแถวสองนะครับแล้วก็นี่เลยครับสแกนพื้นที่ว่าง นะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าลายกองหลังเห็นไหมแล้วก็ต้องโอเคช็อตนี้ฮอยลุนเนี่ยดึงกองหลังไว้ให้นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เมนูสอดมาเจอพื้นที่พอดิบพอดีแล้วก็ยิงเป็นสองประตูต่อศูนย์ ประตูแรกอ่ะช็อตที่ดาโลยิงได้นะครับ ก็จะเป็นช็อตที่เขาหาพื้นที่ว่างอีกแล้วคราวนี้จะเป็นพื้นที่ว่างตรง half space ชิดเส้นหลังเลยนะครับรับบอลหม่งจากอีริเซนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไปสุดเส้นนะครับดึงจังหวะนิดเดียวครับแล้วก็ตวัดไปเสาไกลให้ดาโลยิง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตไปด้วยกันนะครับ จังหวะการเล่นของเมนูเนี่ยมันต้องมีเพื่อนร่วมเล่นด้วยตลอด นะครับเพราะว่าถ้าให้เมนูไปคนเดียวบางทีก็ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ จุดที่ผมจะบอกก็คือว่าถ้าถามผมว่าเมนูอ่ะควรจะเล่นกับหน้า หน้าตัวกลางคนไหนมากกว่ากันสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าเซิร์กซีเป็นศูนย์หน้าสไตล์ที่ที่เชื่อมเกมได้ได้ดีกว่าฮอยลุนเทคนิคในการเก็บบอลดีกว่าฮอยลุนฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเล่นกับเซิร์กซีเนี่ยอย่างเช่นช็อตเนี้ยนะครับมันจะมันจะเห็นการเล่นร่วมกันมากขึ้นอย่างเช่น คุณจะเห็นว่าเซิร์กซีจังหวะนี้คอย support นะครับคอยพยายามประคองเมนูอยู่ข้างหลังแล้วก็ด้านข้างก็มีอามัดอามัดกับเมนูเล่นด้วยกันได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ถ้ามีเซิร์กซีมาอีกคนเนี่ยผมว่ามันก็จะช่วยทำให้ เมนูนะครับมีตัวเลือกในการจ่ายบอลมากขึ้นนะครับอันนี้คือภาพรวมในในการเล่นนะครับที่ที่จะเอามาให้ดูกัน นะครับแต่ว่า มันก็มีคำถามแหละครับว่าการใช้เขาเป็นเมนูเป็นกลางรุกหรือว่าหมายเลขสิบเนี่ย คือเราสามารถที่จะใช้เขาไปได้ตลอด ต่อเนื่องไปเลยหรือเปล่า นะครับเรื่องของเรื่องก็คือแบบนี้ครับในความคิดผมเนี่ยโอเคเข้าใจว่าเมนูเคยเล่นเป็นตัวบนเป็นศูนย์หน้ามาก่อนเคยเล่นเป็นกลางรุกมาก่อนคือคือเคยเล่นมาหมดนะครับเมนูมีความเข้าใจเกมแล้วก็สามารถเล่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าเกมนั้นเนี้ยที่เจอกับทางเซอร์บูคาเรสเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้ press เราเจอกับทีมที่เขาไม่ได้ press เยอะมาก นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเจอกับทีมที่ตั้งบอลข้างหลังเก่งๆนะครับแล้วก็ไป press สู้ด้านบนเนี่ย เอ่อนั่นหมายความว่าเมนูจะต้องใช้แรงวิ่ง sprint ค่อนข้างเยอะนะครับ sprint ไปบีบ พื้นที่ ด้านบนนะครับวิ่งไปบีบกองหลังนะครับทีนี้เมนูอาจจะต้องใช้พลังงานนะครับในการวิ่งไล่บอลเยอะกว่าการที่ เราได้เห็นในเกมนี้ครับได้บอลเคาะบอลเชื่อมบอลหาพื้นที่ คือผมว่า เกมนี้เราดูเมนูเล่นกันเพลินตามากเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาไปตั้งรับเราก็ไม่ต้อง ใช้พลังในการตามบอลเยอะนะครับเราได้เล่นกับบอลเราสนุกกับบอล แทบจะทั้งเกมโอเคอาจจะมีจังหวะที่เซอัวเขา สู้มาบ้างหรือว่าโต้มาบ้างแต่ผมว่ามันน้อย นะครับฉะนั้นเนี่ยในในบางเกมนะครับเมนูอาจจะต้องใช้พลังในการวิ่งเยอะถ้าเขา เล่นเป็นตัวบน นะครับ ฉะนั้นในมุมผมนะ ผมคิดว่าในบางเกมที่เราได้ขึงเขา หรือเราต้องพยายามครองเกมครอบครองบอลในแดนคู่ต่อสู้ ทำให้เกมนิ่งหรือว่าขึงเกมรุกต่อเนื่องผมว่าเมนูเหมาะมากกับกลางรุก โดยเฉพาะถ้าสมมติว่ามีวิงแบ็ก ฝั่งนั้นที่เขาเล่นด้วยอ่ะที่ เด่นเกมรุกอ่ะหรือมีวิงแบ็กสไตล์บุกอ่ะ แล้วต่อบอลสั้นเล่นบอลสั้นกันได้คือ sense บอลมันเข้ากับเมนูอ่ะเมนูจะเล่นเบอร์สิบสนุกมาก นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โห เป็นสไตล์ที่ฝั่งตรงข้าม press นะครับหรือว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องเล่นแต่จังหวะโต้กลับเร็วเนี่ยแล้วต้อง sprint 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 เนี่ยนะครับอ่ะบางทีเราอาจจะเห็น อามัดตรงนี้เหมาะกว่านะครับเราอาจจะเห็นกานาโชตรงนี้เหมาะกว่า นะครับหรือว่าอาจจะต้องเป็นตัวริมเส้น ที่ถูกจับเข้ามาเล่นข้างในอะไรอย่างเงี้ย นะครับที่จะใช้ความเร็ว speed เป็นอาจิน <laughs> นะครับใช้ speed ความเร็วเป็นประจำในการที่จะ โจมตีเร็วใส่คู่ต่อสู้ ในมุมผมเนี่ยผมว่าผมชอบนะกับกับเบอร์สิบของเมนูเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ทุกเกมหรือว่าทุกนัดนะครับที่ จะจับเมนูเล่นตรงนี้เพราะว่าจุดสำคัญเลยนะครับคือถ้าเมนูไม่มีเพื่อนร่วมเล่น สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะต้องมุดไปคนเดียวมุดไปคนเดียวยังไงก็โดนแย่ง นะครับหรือว่าบางครั้งเราจะเห็นว่า แรงของเมนูคือบางท่านก็จะบ่นว่าเฮ้ยตอนเมนูเล่นเป็นกลางต่ำเนี่ยเมนูไม่มีแรงวิ่งไล่บางจังหวะปล่อยให้อูกาเต้เล่นเกมรับคนเดียวบ้างบางจังหวะไม่ลงมาไล่ตามบอล คือเพราะว่าเมนูไม่ใช่กลางสายพลังงานอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้น อ่ะก็ต้องเข้าใจว่า ถ้าบางเกมเมนูวิ่งเยอะเขาอาจจะ เอ่อใช้คำว่า มีประสิทธิภาพน้อยลงในการจ่ายบอล นะครับในการเลี้ยงบอลด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นผมรู้สึกว่า ผมอยากให้ จับเมนูเล่นเบอร์สิบอะในสถานการณ์ที่มันเหมาะสม แต่ไม่ใช่ว่า มันไม่ดีนะคือมันดี นะครับมันโอเคมากเลยรูเบน อโมริมยังพูดหลังเกมนะครับคือเขาบอกว่าเกมนี้เมนูเล่นในตำแหน่งบทบาทที่แตกต่างกันออกไปมีอิสระมากขึ้นนะครับอยู่ใกล้เขตโทษคู่ต่อสู้มากขึ้นเขามีเทคนิคนะครับแล้วเขาสามารถจะเปลี่ยนเกมได้มันเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับเขาเราจะได้เห็นกันแต่ว่าผมมีความสุขมากที่ได้เห็นคอบบี้ สนุกกับเกมมากขึ้นอืมฉะนั้นผมว่า ไอเดียเนี้ยอโมริมได้ได้ใช้แน่ๆนะครับต่อเนื่อง ทีนี้เพียงแต่ว่า ผมไม่รู้ว่ากานาโชจะอยู่ต่อไหมนะครับแต่กานาโชเมนูเล่นกลาง รุกด้วยกันเนี่ยผมว่าก็ดูสนุกดีนะอย่างที่ทั้งคู่ประสานงานกันจนเป็นประตูที่สอง ผมว่าแรชฟอร์ดถ้าสมมติว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดจริงแรชฟอร์ดน่าจะหาทีมได้นะครับก่อนที่ตลาดจะปิดทีนี้ตัวรุกตัวใหม่เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า นะครับในช่วงอีก สามสี่ วันที่เหลือนี้เพราะว่าเรามีข่าวกับมาทีสเตลใช่ไหมครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะแต่ถ้าได้มาเนี่ย โอ้โหเกมรุกน่าจะสนุกนะแต่ตอนนี้มาติสเตลหลายทีมก็ แย่งกันอยู่นะครับมีสเปอร์โหล่าสุดมีทีมจากซาอุเข้ามาแล้ววิลลงวิลล่าโอ้โหเชลซีอาร์เซนอลเต็มไม่หมดนะครับมารุมมาตุ้มลุมรักน้องแตวนะฮะ สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ตัวไปก็ขอให้เป็นยูไนเต็ดได้แล้ว <laughs> นะครับมันจะได้มาดูเกมรุกที่มันสนุกสนุกหน่อยในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังทุกท่านคิดอย่างไรครับกับการใช้เมนูเป็นเบอร์สิบนะฮะนี่คือพื้นที่ของทุกท่านในการพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับเอาละช่วงท้ายนะครับฝากด้วยนะครับกับทางเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING นะครับก็นอกจากสีดำแบบนี้นะครับ แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่ในมือผมนะครับข้างหลังก็ยังจะเป็นสีฟ้ากับสีเบจ นะครับแล้วก็ รับประกันนะครับในเรื่องของคุณภาพการใช้งานนะครับถ้า อยากจะเน้นในเรื่องของความสะอาดนะครับความเนียบความมั่นใจยังไงฝาก KAÏ GROOMING ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใดก็ตามที่อาจจะสนับสนุนคลิปนี้นะครับฝากไม่มีอะไรมากเลยนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งคนละหนึ่งครั้งคนละหนึ่งปุ่มขอบพระคุณครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับยังไงช่องทางของเราฝากเอาไว้นะครับนี่เลยนะครับแอดไลน์พี่แอดไซน์ทอทูเนตตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับเรื่องต้องคุยเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ในช่วงค่ำนะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสวัสดีครับ